โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูสตรีมสดของครูอภินันท์จากช่อง krunan Channel ซึ่งเป็นช่องสอนวิชาภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ มีคลิปการเล่นฟุตบอลของลูกชายบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็คลิปการร้องเพลงของคุณครูบ้างนิดๆหน่อยๆ เพราะชอบร้องเพลง <laughs> สักเพลงไหมครับ ไม่ต้องนะครับนะ ค่ำๆอย่างนี้มาเรียนกันดีกว่า Workbook ป.3 นะครับนะที่คุณครูนำมาสอนตอนนี้ New Say Hello นะครับตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 ก็ทำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ชั้นละ 2 เล่มนั่นก็คือเล่มที่เป็นหนังสือเรียนและเป็นแบบฝึกหัดนะครับ เล่มนี้เป็นเล่มสุดท้ายนะครับนะของป.1 ถึงป.6 นะครับ ซึ่งเป็นของป.3 คุณครูทำทีหลังนะของป.3 และตอนนี้ที่เริ่มทำแล้วนะครับ ก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์นะครับนะให้ท่านผู้ชมหรือว่านักเรียนที่เข้ามาชมดูในขณะนี้นะครับ หรือเข้ามาเปิดเจอ คุณครูก็จะเริ่มสอนหนังสือ Close Up นะครับม.1 ม.2 ม.3 ตอนนี้ก็เริ่มทำหน้าที่ 1 หน้าที่ 2 หน้าที่ 3 ไปเรื่อยๆนะครับนะ ก็จะทยอยทำให้สุดความสามารถนะครับ เข้ามาติดตามได้ในช่อง krunan Channel โอเคครับ เข้าต่อหน้า 44 นะครับทำแบบฝึกหัดกันต่อข้อที่ 5 จูเลียจุดจุดจุด in the afternoon นะครับ จูเลียคุณครูก็ตอบให้ตามภาพนะครับว่าดูทีวี เพราะฉะนั้นดูทีวีภาษาอังกฤษว่าไงครับ watches TV waters the plants feed the fish her fish washes the dishes เพราะฉะนั้นดูทีวีก็วงกลมข้อ A เลย ไปเร็วเลยนะครับ ข้อที่ 6 ตามภาพนี้ก็คือปรุงอาหารนะครับนะ เพราะฉะนั้น my mother จุดจุดจุด in the morning คุณแม่ปรุงอาหารในตอนเช้าคุณครูแปลให้แล้ว เราก็มาดูภาษาอังกฤษกันคำว่าปรุงอาหารคืออะไร sleep แปลว่านอน go to school แปลว่าไปโรงเรียน คุณแม่ไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วนะครับนะ เพราะว่าไม่ได้ไปเป็นแม่ครัวที่โรงเรียน <laughs> ว่าไปงั้นนะครับ Does homework คุณแม่ก็ไม่ต้องทำการบ้านแล้วนะครับนะเพราะเรียนจบนานแล้ว cooks นะครับ แปลว่าปรุงอาหารนี่คำแปลคุณครูแปลให้ด้านขวามือนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวงกลมข้อ D ข้อที่ 7 ครับ every Sunday ในทุกๆวันอาทิตย์นั้นฉันจุดจุดจุดเวลา 9 นาฬิกาตามภาพแล้วก็คือรดน้ำต้นไม้นะครับ วันทุกๆวันอาทิตย์รดน้ำต้นไม้ภาษาอังกฤษคือ water the plants รดน้ำต้นไม้ go grocery shopping ไปจ่ายตลาด go to school ไปโรงเรียน feed the fish feed the fish ให้อาหารปลา เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ A ครับ ไปเร็วเลยครับข้อ 8 ครับ A กับ B คุยกันนะครับ A ถามว่า what do you do at 5 p.m. คุณทำอะไรในตอน 17.00 น.นะครับ A นะครับ B ก็เลยตอบว่านะนี่คือ A กับ B คุยกันนะครับนะคุณครูไม่ได้เขียนให้ว่า A กับ B B ก็เลยตอบว่าฉันทำการบ้านนะครับ เพราะตามรูปทำการบ้าน เพราะฉะนั้นประโยคไหนที่แปลว่าทำการบ้านนะครับ ก็ A ทำการบ้านก็ B ตื่นนอนก็ C นอนหลับ ก็ D รดน้ำต้นไม้นี่คือคำแปลนะ เพราะฉะนั้นก็ตอบข้อ A ข้อ 9 ครับ Mary go to school at 7 o'clock Mary นะครับไปโรงเรียนในตอน 7 โมงเนี่ย 7 โมงเช้าหรือ 7 โมงบ่ายหรือ 7 โมงเย็น <laughs> นะครับ ให้เราตอบก็ต้องตอบว่า 7 โมงเช้านะครับ 7 โมงเช้าภาษาอังกฤษว่า in the morning, in the afternoon, in the evening, at night ก็ตอบข้อ A นะครับ in the morning ไปข้อสุดท้ายเลยครับ I get up นะครับ ฉันตื่นนอน จุดจุดตื่นนอนตอนไหนดีนะครับผมนี่เขาเขียนเวลาไว้ให้แล้วนะครับ 6.30 นะครับ ไม่ใช่ 6.30 ก็ 18:30 นาทีไม่ใช่นะครับนะก็ว่าตื่นนอนเนี่ยก็ต้องนะครับก็ A in the evening ในตอนเย็นก็ B in the morning ในตอนเช้า at night กลางคืน in the afternoon ในตอนบ่าย เพราะฉะนั้นตี 6หัวรุ่งก็ in the morning วงกลมข้อ B จบหน้า 44นะครับผมไปเร็วเลย ถ้านักเรียนต้องการที่จะเรียนให้เข้าใจดียิ่งขึ้น เพราะคุณครูสอนไวไปก็ดูหลายๆรอบนะครับ โอเคครับ ไปเจอกันหน้า 45 ต่อครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.